ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็ผมบุญชูกมลมาโนชครับ ก็ จะมีเรื่องเล่าดีๆแล้วก็นำสิ่งเล็กๆน้อยๆครับนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ ทางบ้านนะครับและก็ท่านที่ติดตามอยู่ใน YouTube หรือว่าช่องทางต่างๆของโซเชียลมีเดียนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ ก็ขอความเมตตาท่านนะครับกรุณาได้โปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็จะเป็นกำลังใจนะครับสำหรับการทำคลิปดีๆนะครับส่ง มาถึงมือท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมีเรื่องราวดีๆมาฝากครับ ท่านคงทราบดีนะครับว่าเรื่องฮวงจุ้ยนี้นะครับไม่ใช่เป็นเพียงเฉพาะชาวจีนเท่านั้นนะครับที่ให้ความสนใจและก็มีความเชื่อถือกันมาตั้งแต่โบราณโบราณครับ เรื่องราวเหล่านี้ยังตีแผ่ไปถึงเมืองไทยก็ดีและก็อีกหลายประเทศครับและก็ได้ทราบข่าวว่าแม้แถบตะวันตกนั้นก็ยังมีความเชื่อถือกัน อยู่ด้วยครับ ผมกลับมาพูดถึง เรื่องราวของ รูปภาพปลาคราฟ8ตัวด้วยกันนะครับหรือจะมี9ตัวหรือ10ตัวจะมีความเป็นมาอย่างไรนั้นโปรดติดตามครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณบุญชูที่ได้เปิดหัวให้นะครับแหมอย่างสวยงามเลยนะครับ เอาละครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของฮวงจุ้ยนิดหนึ่งนะครับก็บอกว่าภาพปลาคราฟนี่นะครับเป็นภาพมงคลนะครับ เสริมดวงปรับฮวงจุ้ยนะครับปลาคราฟว่ายวนหยินหยางนะครับ หรือว่าเงินทองสุขภาพไหลเวียนดีนะครับปลาคราฟเนี่ยนะครับนิยมใช้ตกแต่งบ้านนะครับเป็นรูปเนี่ยนะครับ เพื่อส่งเสริมด้านความสำเร็จในทุกด้านที่ปรารถนานะครับตำแหน่งที่เหมาะสมในการแขวนรูปปลาคราฟที่ดีสุดคือทิศตะวันตกที่ต้องการความเคลื่อนไหว ชาวจีนเชื่อว่าเป็นทิศของมังกรนั่นเองครับ ภาพปลาคาร์ฟนั้นนะครับเป็นภาพที่ว่ายทวนน้ำนะครับ เป็นภาพมงคลที่นิยมกันมากไม่แพ้ภาพอื่นๆเลยทีเดียวครับ เพราะภาพปลาคาร์ฟนั้นเป็นภาพที่ชอบว่ายน้ำทวนกระแสน้ำเหมือนกับคนเราที่ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคต่างๆนานานั่นเอง และก็โดยเฉพาะ ความเชื่อของชาวจีนนั้นเขาบอกว่า มีตำนานว่าปลาคาร์ฟตัวใดนะครับ สามารถว่ายทวนน้ำไปจนถึงต้นน้ำได้แล้วจะกลายเป็นมังกร อันนี้ก็เป็นความเชื่อถือของพี่น้องชาวจีนนะครับ นั่นหมายถึงว่าเมื่อไหร่ที่เรามีความตั้งใจ ความพยายามก็จะเกิดประสบความสำเร็จในที่สุด ห้องที่เหมาะสมสำหรับการติดตั้งหรือแขวนมากที่สุดก็คือห้องทำงาน รองลงมาก็คือห้องนั่งเล่นหรือว่า ห้องรับแขกครับหยินหยางพลังแห่งชีวิตสมดุลเติมเต็มอย่างพอเพียงนะครับที่ผมเอาภาพมาให้ท่านดูนี้ก็เป็นภาพนะครับของปลาคาร์ฟทั้งหมด8ตัวว่ายวนกันครับมีหัวหน้าฝูงด้วยว่ายวนดอกบัวก็หมายถึงเรื่องสัจธรรมนะครับเอาแนวทางของพระพุทธศาสนาเข้ามาร่วมด้วยครับเป็นการ ว่ายทวนน้ำนะครับ หยินหยางเนี่ยจะเป็นลักษณะของลัทธิเต๋านะครับเป็นความเชื่อของชาวจีนว่าหยินหยางเป็นสัญลักษณ์ของความเสมอภาคและเติมเต็มที่สมบูรณ์ทั้งขาวและดำนะครับทั้งสองด้านได้ยึดครองพื้นที่เท่าๆกันในวงกลมทั้งหมดนั้น ซึ่งเป็นตัวแทนของโลกแล้วก็จักรวาลนะครับ หยิน คือสีดำนะครับหมายถึงดวงจันทร์ตัวแทนของการเต็มใจ รับหรือยอมเป็นฝ่ายถูกกระทำจึงเปรียบเทียบกับพลังแห่งสตรีเพศนะครับความเยือกเย็นการหยุดนิ่งการเคลื่อนไหวลงต่ำการรักษาการยับยั้ง พบในทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้ความหนาวเย็นความมืดอ่อนนุ่มลึกลับและเปลี่ยนแปลงนะครับ หยางคือสีขาวหมายถึงพระอาทิตย์ครับเป็นสัญลักษณ์ของพลังแห่งบุรุษเพศการเคลื่อนไหวความกระตือรือร้นการเคลื่อนที่ไปด้านการเจริญเติบโตเจริญรุ่งเรืองความร้อนแรงพบในทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้ความอบอุ่นสว่างไสวมั่นคงนะครับ หยินหยางนะครับ เป็นการเติมเต็มซึ่งกันและกันเพราะภาพสัญลักษณ์เราจะเห็นว่าแต่ละส่วนนั้นคือองค์ประกอบของอีกส่วนหนึ่งและในแต่ละส่วนนั้นยังรวมอีกส่วนหนึ่งเข้ามาด้วยครับในฝั่งของชายก็จะมีความเป็นหญิงอยู่ภายในและความเป็นหญิงก็มีความเป็นชายอยู่ภายในเช่นเดียวกันนะครับนี่คือความเป็นมานะครับที่เขานิยมนะครับเอารูปปลาคาร์ฟนะครับมาตกแต่งด้วยแล้วก็มาปรับฮวงจุ้ยสมดุลให้กับ บ้านนะครับสำหรับท่านใดนั้นนะครับที่ มองว่าเอ๊ะข้างฝาเนี่ยมันโล่งๆนะครับมีแต่ผนังไม่มีอะไรท่านสามารถที่จะหาซื้อมาได้ครับแล้วก็ภาพ ปลาคาร์ฟที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นภาพวาดโดยชาวจีนนะครับนี้ใช้นิ้วมือวาดนะครับไม่ได้ใช้พู่กันเลยนะครับผมเก็บไว้หลายปีดีดักเลยครับใครมาใครเห็นก็ชอบนะครับสำหรับเรื่องของรูปปลาคาร์ฟก็มีเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณนะครับ
เป็นไงครับท่านผู้ชมครับได้รับข้อมูลข่าวสาร ที่เป็นประโยชน์มากมายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยโดยเฉพาะรูปภาพปลาคราฟด้วยกันนะครับท่านใดที่ยังไม่มีผมคิดว่าราคาไม่แพงครับในบ้านเราสามารถที่จะซื้อหาได้ครับแล้วก็ติด ให้ได้ความสวยงามด้วย แล้วก็ถูกหลักของฮวงจุ้ยนะครับสำหรับข่าวสารวันนี้นะครับ ผมก็คงจะได้เสนอกันตามอันควรแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ จากกระผมบุญชูกมุตมาโรจน์ครับ ขอกราบสวัสดีครับ